วันนี้ก็เป็นการพัฒนาลอยงานประจำปีของห้องน้อย ซึ่งกันหลายหน่วยงานทั้งอบต กำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ธนาคารกกสก็ได้มาช่วยกันพัฒนาวัด โดยเฉพาะ ก็มีของสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามคุณกิติศักดิ์ สีสดก็มาได้มาช่วยงาน ซึ่งในงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานวัด แต่งานเป็นงานหลวงก็คือคุณกิติศักดิ์นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทำงานช่วยทั้งส่วนสังคม ในการพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือในด้านประกอบอาชีพอะไรก็คุณกิติศักดิ์ สีสดนี่ก็ถือว่าเป็นแกนนำในการที่หา แรงงานมาช่วยในการพัฒนาฝีมือแรงงานที่วัดน้อยนี่หลายครั้ง อันนี้ก็คือว่า เป็นคนที่มีคุณภาพในการทำงาน คนหนึ่งของตำบลจอมปลวก
อ๋อได้มา ฮะ
เดี๋ยว